สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ ฟุตบอล ไทยลีกที1คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ประจำวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของ BGPU นะครับ ก็ คู่นี้ จบลงด้วยเมืองทองเจ้าบ้านนะครับ เปิดลังทันเดอร์โดมเอาชนะ BG ไปอย่างสวยงามนะครับ2-0กวินธรรมสัจจานันท์นะครับตองน้องตองของเรา ของแอดว่างั้น โชว์ฟอร์มได้สุดยอดเลยครับถือว่ามี นำประสบการณ์นำความเก๋า ลงมาช่วยทีมได้มากที่สุดเลยฮะ ทำให้ เก็บ3คะแนนได้สำเร็จ ทำให้ตารางของเมืองทองเนี่ย จากอันดับที่13นะครับ อันดับที่13ก็อยู่โซนตกชั้นนะเนาะ ขึ้นไปอยู่อันดับที่8เลยครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรครับสำหรับแอดเซอร์ไพรส์มากครับ เพราะคะแนนมันไม่ได้หนีกันนะครับ ก็ต้องเพิ่มทีมเข้าไปครับเพิ่มทีมความเข้มข้นมันถึงจะมาอย่างเงี้ย คนดูก็จะได้อรรถรสสปอนเซอร์เขาก็ได้มีแรงสนับสนุน นะครับก็ โปรดเพิ่มทีมครับก็ในยุคมาดามแป้งเนี่ยน่าจะเพิ่มทีมได้อยู่หรอก ก็รอดูต่อไปครับ16ทีมแอดว่ามันน้อยไปน้อยไปสัก18ทีมนี่กำลังดีเพิ่มอีก2ทีมหรือ20ทีมไปเลย เหมือนคล้ายกับประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอังกฤษอย่างเงี้ย เป็น20ทีมมันกำลังดี ก็ทำให้ วันนี้เนี่ย ตารางหัวคะแนนก็เปลี่ยนนะครับ กำลังจะพูดถึงหัวตารางนั่นแหละฮะ บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงละตอนนี้เพราะว่า ไปเยือนตราด FC เนี่ยก็อย่างคลิปที่แล้วแอดว่าไม่น่าพลาดอย่างเงี้ย ก็เชือดตราด FC คาบ้านไป4-3อย่างสูสีนะครับ4-3นี่สุดมันเลยครับ บุรีรัมย์เนี่ยต้องไปดูเกมรับนะเสียประตูแทบจะทุกนัดเลยอ่ะ นี่คือวันนี้นะครับ ส่วน เมืองทองก็ชนะ BGPU ไป2-0ปรเมศและก็ เจริญศักดิ์นะครับ เร็วทั้งคู่เลยสุดยอดเลยครับรวดเร็วทั้งคู่นะครับ วิ่งนี่โหย ฉีกกองหลัง BGPU เนี่ยระนาวเลย ส่วนอุทัยธานีกับนครปฐมเสมอกันอยู่0-0นะครับครึ่งหลังแล้ว ก็ทั้งสองคู่เนี่ย คู่หลังเนี่ยอุทัยกับนครปฐมไม่มีผลใดมากนะครับ เสมอก็ยังอยู่แถวๆกลางตารางนะครับ ทำให้ตารางโดยสรุปภาพรวมวันนี้ บุรีรัมย์นะครับแข่ง 18 ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 39 แต้มนะครับนำ เปลี่ยนขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงละ ก็ดันแบงคอกยูไนเต็ดของเดอะแบนลงไปนะครับ แข่ง 17 นัดแบงคอกนะครับแข่ง 17 ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 38 แต้ม ก็ไปแพ้บุรีรัมย์นะครับก่อนปีใหม่นะจำได้อยู่ การท่าเรือนะครับแข่ง 18 ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้อยู่ 4มีอยู่ 36 นะครับ BG นะครับ BGPU แข่ง 18 ชนะ 9 เสมอ 6 เพิ่มตัวเลขแพ้เข้าไปอีกจาก 2 เป็น 3 คะแนน 33 แต้มเท่าเดิมอยู่ที่ 4 อันดับ 5 ราชบุรีนะครับ 25 แต้มเท่ากับเชียงราย แล้วก็ตามด้วยลำพูนวอริเออร์แล้วก็เมืองทองนะครับเมืองทองเนี่ยจากอันดับที่ 13 นะครับโซนตกชั้นนะฮะ พรวดขึ้นมาอยู่อันดับ ที่ 8 เลยครับนี่คือผลของ เขาเรียกอะไร ทีมจำนวนน้อยครับแล้วก็ ค่าความต่างแต้มเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับ เผลอๆเนี่ย เมืองทองเนี่ยจะจบอยู่สามารถจะจบอยู่ top four ได้สบายๆเลยครับเนี่ย ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับแอดก็ยังอยู่ฝั่งเมืองทองเช่นเดิมตามเชียร์อยู่ตลอด ก็สรุปแอดเอามาแค่8ทีมนะครับ8ทีมในหัวตารางนั่นแหละฮะครึ่งตาราง เอามาให้รับชมนะครับวันนี้เพราะว่าคลิปนี้แอดโฟกัสอยู่ที่ BG และเมืองทอง อ่ะโอเคครับ ส่วนคู่ที่เหลือหรือว่าตารางที่เหลือเดี๋ยวแอดจะเอาไว้วันพรุ่งนี้นะครับ จะไว้อัปเดตวันพรุ่งนี้ รอผลคู่นครปฐมแล้วก็อุทัยธานีก่อน นะฮะติดตามรับชมรับเชียร์นะครับฟุตบอลไทยถ้าเราไม่เชียร์ใครจะเชียร์ เราต้องมีบอลไทยอยู่ในสายเลือดอีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าหลักๆเราก็ไป เอาก็ตามตรงเราก็ไปเชียร์ แฟนบอล EPL กันเยอะแยะไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ก็แอดด้วยแหละ <laughs> ไปเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าแอดก็ไม่ลืมฟุตบอลไทย ใครไม่เชียร์แอดก็จะเชียร์ต่อไป สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปอีกนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม กำลังใจเล็กๆนี่แหละครับที่ยิ่งใหญ่สำหรับแอดทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ